แจม อ้าว สัมภาษณ์หน่อยค่ะ นี่คืออะไรแจม นี่คืออะไร
กล้องตาย
อะไรคะที่คือที่จะใส่อะไรคะตรงนี้
ใส่ตาย
ใส่กระต่ายใช่ไหมคะ ไหนจะให้กระต่ายอยู่ตรงไหนคะ
เข้ามา แล้วก็ต่อ
จะให้กระต่ายอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวเอาไม้กวาดมากวาดออกมา
หนูจะเอามาเรียงตรงนี้
จะเรียงตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
หนูไปหาพี่จูนก่อนนะ
ดูเดี๋ยวแม่จะทำความสะอาดก่อนนะ
พี่จูนแป๊บนึง โอเคไหม
หนูลงได้เหรอโอ้
ลองได้
โหลง
แม่ เราจะมา ทำค่ะหนูจะมารีวิวกรงกระต่ายนะคะ กรงกระต่ายทำนานมากเลยค่ะ วันนี้เราทำเสร็จแล้วนะคะ โอ้ไหวเว้ยเราจะเอากรงเอา ต่อไปเราจะเอากระต่ายมาในกรงแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
แม่ไม่เห็นแผลมันหรอ แผลอย่าง เห็นชัดเจนมาก
ไม่เดียวอยู่ไหนเกียร์
ไปเลย
อีแม่หนูว่าอันนี้มันไม่ได้อะไรนะมัน
สวัสดีค่ะ
ไล่กัด มันวิ่งไล่กันแล้วมันก็
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวลุงจะทำให้อ่ะยกไปพ่อยกไปพ่อลุงไป
มีเกิด
สวัสดีค่ะสวัสดี
แล้วนุ่น
เข้าไปเลยตรงน้ำนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้กรงกระต่าย
อ่ะพ่อยกไป
ก็เสร็จแล้วหนูก็จะเอากระต่ายเข้าไปปล่อยไว้ในกรงนะคะ
หนูจะ
อีพ่อจ๋า
สวัสดีค่ะหนูจะเอากระต่ายไปปล่อยในกรงนะคะ นี่ค่ะ
หนูลุงทำพิธีให้แล้ว
อีพ่อจ๋า
ไหน
ให้คุณให้คำให้คุณ
แต่อย่าบอกว่ากระต่าย
ให้อยู่ดีมีแหงอยู่เย็นเป็นสุขพ่อถือมาพ่อถือมา
เออ
ไป นี่
เราไปดูกัน
เอาเข้าไปเลย
ไหน
แจ๊ปล่อยสิ
ปิดประตูกรงแล้ว
นี่แจ๊จูระวังโดนอันนี้
นี่เห็นบอกมัน
หนูไม่อยากเข้าไป
ถอยออกมาเลยเตรียมกันถอยออกไป
ลุงออกค่ะหนูเข้าไม่ได้
หนูไม่อยากเข้าอ่ะ
ปูมันจูน
ประตูอีกข้างนึง
จูนอยู่ทางไหน
อยากค่ะ
สาธุ
เออถ้ามันอยู่อย่างนี้มันจะได้เข้าออกปล่อยเดี๋ยวมันออกเองมันเปิดไว้ เออเปิดล็อกไว้
ทำพิธีเปิด
ล็อกไว้ เออมัดไว้ที่ไหน
ขอบคุณค่ะลุง
ไม่มีเชือกแดงหาเชือกหน่อย
นั่นไงเชือกอยู่ในนี้ เชือกอยู่ในมือลุง
ถ้าเรากงมันออกด้วยเดี๋ยวมันก็ออกไปเองมันเออมันก็จะ
แล้วมันก็เข้ามากินในนี้เนาะ
ใช่
ไม่มันเอาหัวออกแล้วนะ
เห็นพิธีเปิด พิธีเปิดขอบคุณช่างทั้ง3คนค่ะ ขอให้ได้บุญค่ะ
ขอให้ได้บุญหลายๆ
จับออกก็ได้ตั๋ว พิธีเปิด
นี่ยัง
จับออกเจระจูน
หัวห้ามจับมันออกให้มันออกเองมัน
ให้มันโดนออกมันเอง
นะ
เอาออกเองมันอย่าไปเห็ดมัน
พิธีเปิด
เอออย่าไปเห็ดออก
<laughs> ดึงขึ้นก่อน
ให้มันออกแล้วเขาก็จะเข้าออกเองเนอดัง
ได้
เออมันบ่เคยชินกับมันนั่นมันต้องเข้าให้มันกงอยู่นี่ เออมัดไว้จูน
หนูกลัวมันอยู่เข้าไปออกเลย
มัดเป็นไหมลุงมัดให้ดูมันนี่
ลูกเสือลูกเสือ
ลูกเสืออะไรนี่
ลูกเสือเนี่ย
นี่เป็นลูกเสือทะลุมัน
มันไม่ดื้อสองตัวนี้
เออ
ไม่ดื้ออะไรล่ะมันวิ่งไล่กัดกันจะเป็นเพลเลย
เอาเชือกออกมามันจะเกี่ยวขามัน ออกมาพอแล้ว
คาราบังคาราตัวนั้นตีมันจะออกบอกเถิกไง
เอาสั่งมันแจ๊บ
มันเดี๋ยวมันก็ออกมาเองหรอก
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยอย่ากัด
ออกมาแล้ว ออกมาแล้วเอาบอกเถิกหน่อยออกมา มันจะออกมาสองตัวนี้ <laughs> แต่ตัวนั้นมันว่ายมันว่าย
โอ้ย
มันสำรวจพื้นที่
อุ้ย
ออกมาเลย
เฮ้ย
ออกมาเร็ว
อ่า
นี่ไงมันออกแล้ว
อุ้ยออกมาแล้วสองขา
นี่ปรบมือให้หน่อยเจ้า
พ่อเอาเชือกมัด พ่อเอาเชือกออก เอาเชือก
หวน
ไม่มีอะไรจ้าน้อง
ออกก็ล่ะ
มัด
นั่นละขุนตัวเนาะ
เออ
มันอยู่แต่ในกุ้งแล้วมันก็ต้อง
มันออก
ลูก ออกมา
เดี๋ยวมันก็ออก
ตัวนั้นมันบ่ดื้อมันไม่ได้อยากออก
เกียร์อะไรเห็นบอกเป็นธรรมชาติของมันแล้วนี่
เออ
เนี่ยออกจ้อย
เออญาติคนน้ำเด้
พี่พ่อจ๋า
อ้ามันขูดอ่ะ
เอาเชือกมัดประตูค่ะ
เดี๋ยวมันคุณรู้แล้วจะคุณ
มัดประตูไว้เด้อ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เนี่ยเอาไว้ทำนี่นะ
หายแล้ว
ผู้บ่าว
สามตัวมันหมดเลย อ๋อมันคือเล็กหลายอยู่นะ
อย่าขูด
แบบขูดลองมันก่อน
เออเห็นบ่เจียมันก็
นี่ตัวนี้มันสวัสดี
มันมีสุภาพดู
มันจะกินดินแล้ว
เอามันกัดกินตัวนี้เลย
กินหากใหม่น้ำ
เนาะดูมันกัดกิน
ตัวนั้นเป็นแผลเลยนะมันเป็นอย่างกัดกันบ่
มันกัดกันค่ะ
มันกัดกัน
บ่คันโดดใช้
เอามันออกมาที่ละจูนจับตัวขาวมา
เดี๋ยวมันก็ออกมาเดี๋ยวจะจับออกมามันจะออกเองมัน
ไม่เอาละไม่เอาเลยออก
จูนให้มันออกเองเหมือนอันนั้นนั่น
จับออกมาเลยจูน เออปล่อยออก
อุ้ยมือ
โอ้ฉันทำไม
ยังไม่อยากออก
อย่างมันตื่น
สงสัยชินเกิน
ยังตื่นเดี๋ยวมาทันทิน
มันอยู่แต่ในกรงหลายดิ
ขามยังอ่อนน้ำ
ดูมันขูดจูน
ก็น่าก็เป็นกระต่ายขาแข็งตัวนี้เหมือนกระต่ายป่าเลยตัวนี้
พอจะนานป่ะ
นี่น่ะ
เออกระทะไผ่ใหม่ได้พุ่น
กระทะ
อะ
เปิดไป
เอ้ลุง
ได้ไหม
แล้วก็ช่าง
อุ้ย
จับมันจูน
อย่าออกมา
ดูมันคุณรู้จะขูดคือลุงหวานอ่ะ จูนแจมสนุกไหม
อ่ะฮะ
เดี๋ยวตัวนั้นก็ออกมา
ถ้าลุงไปหนูอยากออกไปแล้ว
ไปออกไปข้างนอกทีนี้
ดึงอันนั้นดึงถังอันนั้นมันออกมาที่จูน
อุ้ย แม่มันขุด
ดึงถังอันนั้นมันออกมาถังที่มันอื้อนั่น
อ๋ออยู่หันแล้วเขาไปกินยังมันเดี๋ยวออกมา
บอกว่าถังอันนั้นมันต้องใส่แล้ววันนี้
หนูจะขยับมันออก
ใส่น้ำมันดิ
เอาไป
เว้งถังบันนั้น ที่มันขี่ออกมานะ
เอ๊ะ
จับเจม
โอ้จ๋าฝาก
มันไม่เห็นเป็นไรเลย
เห็นบอกมันก็เข้าไปของมันแน่นอนเห็นบ่น่าเห็นบ่ธรรมชาติ
เออคือลุงหวานเลยนะปรบมือให้ลุงหน่อย
สวัสดี
ขอบคุณค่ะคุณลุงก่อน
ขอบคุณจ้ะ
มันก็จะเข้าออกเองมัน
มันมาหากินที่ไหนในวันเนาะ
กูเป็นยังของว่าผม นี่ว้านี่แต่ให้มันแดดแน่จังกัน
เดี๋ยวให้มันร้องก่อน
ไปจับมันจูนพอแล้ว
จะได้ไปล้างมือ
จูนมันชอบเด้มันอยากอุ้มจูนมันอยากอุ้ม
เออลุงคะมันจะขุดอิฐค่ะ
ไม่ขูดหรอก
นี่ให้ตัวนี้ออกมาก่อนออกมา
เอาอาหารมาให้มันกินเลยไปทีนี้นั่นออกมาแล้ว
หนึ่งสองสามออกมา
เดี๋ยวหาอาหารก่อนนะ
ไปเอาอาหารออกมาเลย
เจอกันแล้วมีแต่ตัวผู้นะพวกเราแต่ตัวเมียเดี๋ยวนี้
มีตัวเมียด้วยเนี่ย
ไม่ ตัวแม่จับดูแล้วตัวผู้หมดเลยนาน
พี่จูนไปเอาอาหารกระต่ายกัน
ดู มันไม่ว่าเป็นตัวผู้
ไปเอาเลยแจม
อีหยัง
นี่มึง มันเป็นตัวผู้กับตัวผู้เลยเนี่ย
ว่างเราก็แพ้นั่น นั่น
ไปแล้ว
ชะตาเราคู่กัน
<laughs> ก็นึกว่าตัวผู้กับตัวเมีย
เนี่ย ของมันจะโตเหรอ
หมอไม่ต้องเอามา
แต่อาหารไว้มันกินน้ำ
จุนไม่ต้องทำมันหรอกมันยังกลัวอยู่ ที่ลุงบอกอ่ะ เดี๋ยวมันก็มาเข้าเอง
เดี๋ยวก็วนเข้ามา
สองตัวแม่งไม่ออกมา
เนี่ยมันนึกว่าเป็นตัวเมีย มันเป็นตัวผู้ต่อตัวผู้นี่ตัวเมียไม่เลือกไว้แล้ว
เอา
มันได้หมู่กันแล้ว ในการเลย
นั่นเอาใหม่ตัวนั้นออกตัวนั้น
ค่ะ
ออกหมดแล้วบ่ มันก็สิรุดตัวเดียว
มันคุ้นชินอ่ะมันไม่ออก
ตัวนี้บ่ออกเลย
เรื่องมันดี
เดี๋ยวมันก็ออก มันยังยากอยู่
มีแต่ตัวผู้อยู่นี่
ตัวผู้ตัวเมียมันออกลูกเป็นตัวเมียในสองตัวเอง ที่ตัวนั่นออกลูก ที่คลอดลูกเมื่อวานนี่กะ
มันก็อยู่นั่น
ก็รุ่นนี้เลยนี่
จ่ายไปหมดแล้วค่ะ
รุ่นลูกว่าเป็นรุ่นแม่
แค่มันอ่อนบ่ออกว่ะ
หมอเดี๋ยวมันก็ออกมา
ไป ให้มันออกไปมัน
เมื่อกี้แจมเห็นมันออก
เอามาอีกสักตัวไหม
เอาอันนั้นจ้ะ
เอามาอีกมาปล่อยให้หมด
ไปมาอีกแล้วไปเอาตัวอันนั้นน่ะ
ตัวไหนก็เอามาปล่อย
เอาตัวเดียวไหม กระต่ายเดี๋ยวเฮ้ย มีงามพระรามแปด
มาเลยค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
เอาไว้ฟังค่ะ
มาไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จะจัดเอง
ทำไมนะเดี๋ยวเข้าไม่ได้
มาให้ตัวนี้ จะรู้จักเลี้ยงลูกไหมทีนี้น่ะแม่พันธุ์นี่ เอาให้ได้ลูก ตัวนี้ได้ลูกเก่ง
นั่น ติด
ติดน้ำแล้วพ่อ
พ่อจ๋า ติดน้ำแล้วค่ะ พ่อกระต่ายออกป่าบ่ได้
เอามันออกมาแล้ว
เอา
นี่ออกมาแต่ตีน
พ่อเท้ามาวาง พ่อเท้าไปพ่อเท้ามาเบิ่งแจม
มาดิ
เลี้ยงมาตั้งนานติดกรงมากเลย
กินอะไร กินเลยก็ แม่
มันก็ขายกินอยู่ได้
แม่
มันแดง
กระต่ายกินไม้
กินไปแล้ว
กินไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวมันก็ออกมา
เดี๋ยวนี่ตัวนี้อยากออกอยู่แล้วนี่แม่พันธุ์นี่
แม่พันธุ์บอกปล่อยคอย เอาย่ามาล่อแป๊บ
ค่อยๆปรับตัวเหมือนกันออกมา
อุ้ยรู้ทัน
มาแล้ว
เอามีอาหารในกรงอยู่ พ่อกระต่ายมันตกใจ อันนี้เพิ่งออกจากป่าดงพงไพรมาได้นี่
ว่า พวกนี้บ่ออกเลยนะนี่
ยังอันนี้อยู่ ยังตื่นอยู่
ออกกระสร้างมันอยู่สั้นแหละ
ยังงงอยู่นี่
อะไรมันออกมันเสียนั่นให้มันออกเองมัน
เห็นไหมนะออกอย่างมันยังตื่นตาเฮาอยู่
พ่อมันงับหน้าประตู
มองตั้งนานแล้วมันอยู่มันจะออกมามันก็กลัวอันตรายเหมือนกัน
ยา ยา
มันขุดหลุมแล้ว
ไหนมันขุดหลุม
ขุดหลุมแล้ว ขุดหลุม
ตัวนี้กลัวเลยหลบแม่เลยแม่กับลูก ตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่16
เดี๋ยวถ้าปล่อยตัวนี้แล้วจำไว้นะ
แม่วันนี้16
เดี๋ยวตัวนี้จะท้องแล้วนะทีนี้ตัวนั้นอ่ะ
แม่วันนี้วันที่
แม่มันอ่ะ
โอ้ ไม่เข้าห้องน้ำป่ะเห็นห้องน้ำ
วันที่17วันที่18วันที่19 9 9ยังอยากมากระเป๋ายิงชุบ
แม่มันมาหาขุดพื้นที่กันตรงนี้ค่ะ
ต้องมีฟางให้มันอยู่เวลามัน อย่าไปไล่มันที่หลังมันจะกลัว
เขาชอบเขาก็ไปเบิง น่าตัวนี้ออกแล้ว ตัวนั้นออกแล้วปอมือตัวนี้
วันนี้ลูกออก
อย่าไปจับมัน มันก็ยังอ่อนอยู่ขาเขาจะอ่อนเพราะขาเขาไม่ได้ออกกำลังกาย
ดูตัวนี้แข็งแรงนะนุ่นกระโดดแล้ว ดูมันเล่นทุกวันแล้วทีนี้ ออกกำลังกายกับกระต่าย
ปล่อยออกมาแล้วเตี้ย
นี่ตัวนี้แข็งแรงกว่าเพื่อนเลยนี่นั่น
ก็บอกขาวนี่
นี่มันแข็งแรง ยังย่านอยู่
เอาเป็นนักกง
ต้องนั่ง
จูน
ว่าธรรมศาสตร์
แม่
แม่มันจะปั๊มกันอีกแล้ว อย่าไปอยู่กันตรงนี้ ไปตรงอื่น
มาจูนแม่กับลูกจะออกแล้วเอาไม่กล้าออก จูนมา
มันไม่ได้ไม่กล้าออกเมื่อกี้แม่มันจะทำอะไรไม่รู้
ดูแจมไปเก็บผักบุ้งมาล่อมันตรงนี้ดีจะออกไปกินไหม
นั่นผักบุ้งเต็มอยู่นะ
ลมฟุดฟีดฟุดฟีด
นี่ตัวนี้เก่ง
ตัวนี้วิ่งไวมากเลยอ่ะออกจากกรงวันแรกก็แบบสนุกแล้วอ่ะ
เนาะใช่ไหมนี่ดูปีนแล้ว
เอามา
ตัวนั้นจะออกแล้วนี่
ถ้าจะออกก็ออกเลยลูกอย่าลีลา
นี่อย่าไปใกล้มันอย่าไปอยู่ข้างหน้าเขาเขาจะกลัว
เขากลัวตั้งแต่แม่เอาอาหารให้แล้วมั้ง
นู่นไปเอาผักบุ้ง เยอะเกินเอามา
ได้ผักบุ้งแล้วเหรอจ๊ะ
น้อยจังนู่นเล่นกันแล้ว นู่น
รู้แล้วให้อาหารกระต่ายยังไงให้เหมือนในฟาร์ม
เนาะ เรามีฟาร์มกระต่ายแล้วเดี๋ยวทำความสะอาดตรงนี้
แย้ม ขอหน่อย มาลูก
นี่จะเข้าไปหากัน
มาเร็วออกมา ว้าย อย่ามายุ่ง มาเร็ว มา ออกมาลงมา
แม่วางไว้นี่นะ
ออกมาแล้ว แม่ ดูสิ
นี่รอดทุกวิถีทางให้มันออกมา
ตายชอบไปทองหลาง
พี่จูนดู
ไม่จะออกแล้ว
ตัวนั้นตัวที่ออกมาก่อนเพื่อนอะเก่งกว่าเพื่อนเลยลุง มันไปขูดขูดขูดอยู่นู่น
มันออกมาแล้วแม่
นู่น ขูดแล้วก็มาทาหน้าตัวเอง
เอาออกแล้วค่ะ
เย้พี่จูนมันออกมาเหมือนกัน
ออกเองมันบ่
ไม่เมื่อกี้อุ้มตีนมันออกเมื่อกี้
เอา นี่แอม
ค่ะ
ขอบคุณค่าหน่อย
ใบทองหลางนี่เลี้ยงกระต่ายอย่างดีวางลง วางลงข้างหน้ามันก็จะออกมากิน
วางลงเดี๋ยวมันมากินเอง
เออวางไว้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยมาเยอะแล้ว
อืม
ไม่ลง
เริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว
จะไปไล่มันจะจุน
จูนก็ชอบเนาะจูนก็อยากเล่น
บ่
จูนชอบกระต่ายเฮีย
บ่เป็นไปเหยียบมันบ่
ไม่เหยียบตายหรอก
<laughs> ลูกมันออกมาแล้วนี่แต่ว่าแม่มันไม่ยอมออก
เอามาเบิดไปเอามาอีกจุน
ฮะ
เอามาอีกปล่อยหมดตัว
แม่พันธุ์มันไม่ออกมา
หมดทุกตัวแหละ
เอาตัวนั้นขาอ่อนตัวนั้นขาอ่อนน่ะ
แม่บอกว่า นัด
พ่อจ๋ามานี่หน่อยมันน่ะมันออกมาเยอะแล้วแต่ตัวขาวดำเนี่ยมันไม่ออกมาตัวแม่อะ
เออวิ่งได้สบายเลย
เพราะว่าหนูลองด้วยผักบุ้งก็
อืม ถ่ายรูป
โอ้ยอย่าไปรังแกคนบาดเจ็บ
ลูกมันก็ออกมาแม่มันไม่ออกมาเลยอ่ะ
เอาขามันคือบาดเจ็บ
ลงตัวนี้มันกินไง
เอาก็มันอยู่ด้วยกันมันเล่นกันแรงอ่ะ
เหรอ
มันจะปั๊มกันมันเล่น แต่ตัวเมียมันไม่ยอมไงมันก็เลยเป็นแผลเลย
ไม่แยกชายหญิงแล้วนี่ตัวนี้มันกลัวเลย
ไอ้ชายหญิงอะไรตอนก่อนมันอยู่ด้วยกันแล้วมันคลอดลูกไม่ใช่เหรอ
มันอยู่ด้วยกัน
พี่จูนกินไหม
เออไม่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  ไม่มีวันเลย เอาตัวผู้ออกมาแล้ว
ผู้บ่าวใหญ่
ไหนเอาบักถึงไงมาแล้ว
ผู้บ่าวเหรอ
ผู้บ่าวใหญ่มาแล้ว
ผู้ชายของจอนแต่
ผู้ชายใหญ่เอาออกมาแล้วเหรอ
ผู้บ่าวใหญ่
อันนั้นเอาไว้ก่อนนะบอกตรงนั้นเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งออกมาคนสวยน่ะ
นี่พ่อจ๋าเอาไว้ตรงนี้นะคะ
มาหมดแล้ว
เดี๋ยวพ่อไอ้พ่อมา
อันหูกัน
บออย่าพ่อมาใหม่ มา
ไม่ดีต้องปล่อย
สวัสดีลูก
เจ้าหนู
โอ้
จักตัวละเป็น15
13ตัว
เมื่อกี้มันวิ่งลอดขาหนู
กำลังงาม ตัวนี้กลัวเลยไม่ออกเลย นี่เอาพ่อพันธุ์มาไว้ตรงนี้
พ่อพันธุ์มาไว้ตรงนี้
นี่พ่อมันไว้ตรงนี้
ลูกออกได้ค่ะ
พ่อเพิ่นตีอยากออกอยู่เรื่อยออกมาแต่ละวันน่ะพ่อ
คุณพ่ออยากออกอยู่แล้ว
สิจำได้ว่าพ่ออันใดพ่ออันใดลูกอ่ะ
เอาไปไว้นี่เนาะ
อุ้ยเหี้ย
เอาไปไว้นี่เนาะมาทางนี้ยันผลสาร ตรงมันบ่ต้องเอาออกกันอยู่ที่น่ะ
แม่มันวิ่ง
เอาไงตรง
ออกมาเลย
ไล่กันจริงมากเลย
มาเล
อุ้ยแม่เมื่อกี้มันว่ายหนูอะ
ย อ๋อ
แบบ
เหรอทำไมไม่บอก จะถ่ายใหม่
ไม่ได้กลัวคนอะไรเลย
นี่แม่งตัวนั้นเป็นไงล่ะ
ไม่ได้กลัวคนค่ะแค่กลัวสภาพอากาศ
มาถามนั่นเอาไหม
เอาถอดแม่งเลย
อุ้ยพ่อมันเกี่ยขาหนูแบบมัน ใกล้ขาหนูมาก
พ่อจ๋า
อ่ะ
คุณพ่อคะ
ออกมาล่ะ
บ่
อีพ่อ อีพ่อจ๋าดูในป่าตรงนู้นสิ
เออ
อุ้ยตัวนั้น
ฉันไม่กลัวแต่ฉันกลัว
ตัวนี้เหรอ
หมดแล้วให้มันครบก่อนจังสิฮู้
อุ้ย มันกระโดดได้
ถ้าบ่ ถ้ามันบ่กวนก็แล้วไป
อีแม่มันกระโดด
อีเวน
กระโดดกระเด้งเลย
คุณเวน
อะไรออกมา
ใหญ่ออกมาแล้ว
นี่
อุ้ยฉี่
ว่าเมืองเศร้าเพียงแรงเด้อนี่เด้อ
เดี๋ยว
ฮะ
ไม่ยัง
คันหมาได้กินนี่บ่ยากเลยเด้
ว่าหมาเขาว่าได้ดอก
พี่จูนเอาไปให้ตัวแม่
มาเข้า
เฮ้ย
หน่อย
ไม่ได้
คัน
ขาว
ค่ะ
ที่นี่คัน
ดำอ่ะ
ฮะ
คันซำนี้เลยนี่
โอ้ยไหนอ่ะ
มาได้สิมาแฟน
ขั้น
วิ่งไล่กันแบบชัดเจนมาก
บ่เขาแล้วหมา
หนูกลัวเอาแม่
วันไปโรงเรียนแล้วกลับบ้านก็น่าจะต้องมาให้อาหารกระต่ายที่นี่ไม่ต้องไปให้ในกรงต่อไป
น่ะเริ่มควันแล้วน่ะ
<laughs> ธรรมชาติเขาเด้
เนี่ยมันอยากกวดเจ็ด
อ้าว
นี่เรามันม่วนจังนั้นมันมากันไปฮะเนาะ
ลูกออกมา
เออมันมวนเนาะ
ออกมาลูก
ม่วนดี นั่นส้นนั่นส้นนี่ห่าวไม่บ่
เอา หาวจ้ะนะ
มันต้องมีปลาสั่นแหล้วมันจังคือ
อุ้ย
ก็อยู่ในกรงเล็กๆไว้นั่น
ว้ายว้าย
เออ
นั่นติดลูก
แม่น นี่เขาบ่เคยเห็นคนให้กัน
บ่
ดูมันปวด
มันไม่ออกมานะคะแม่
ก้านบักขาวให้มีแห้งเลยแนมโดด
มันกลัว
พี่จูนเอาผักบุ้งใส่
ยองๆเลย ต้องหันมันจ้างขามัน
พูดเจส ตัวขาวตัวนี้มันตามต้นไม้
ตัวใหญ่ตัวนี้
ตีกันบ่ได้กัดกันได้มันเอาขา
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์
มันเอาขายัน
ไอ้ตัวแม่คือบอกออกมา
นี่เด็กตัวแม่
มันกลัวค่ะ
มันกลัวเลยนะ
โอ้โห
ไล่แหนกันปันแมว
ชุลมุนวุ่นวายกันมาก
คือแมวนี่เนาะจูน
แมวไม่เล่นหนักขนาดนี้
แมวมัน
หยุด
เดี๋ยวตีกัน
มันสิกัดใครกันก็แมวนี่ดิ
น่ะ
นั่นน่ะมัน นั่น
น่ะที่น้าว่ามันกะไก่แล้วมันจะห้องเงี้ยเงี้ยเงี้ยเดี๋ยวนี้
แมวมันไล่กัดใครดีบ่
จาก
ตูนพ่อแจมไปเอามาอีกแล้วหมดพอดี
เดี๋ยวเอามา
ตูนขาวๆตัวนั้นตะกี้อ่อนๆออกมา มันนี่พึ่งๆเลยเว้ย รับตาแต่ยามคือเร็วแต่
อันนี้ตัวเมียสองตัวอันนี้แม่พันธุ์
เต้นปุ๊กปิ๊กดุกดิกเลย
ตาแดง
อีสองตัวนั้นก็ขุดอยู่
อืม
ฉันกลัวฉันกลัว
น้ำไงจังไดน้ำเม็ดเป็นอ่างเดียวเลยบ่
นี่เด้กับน้ำแม่ถังมันเขามากินเลยนี่ ไอ้กงมันยากยัง
ยามันเจียวมันก็สิแล่นเขาว่ากินไง
เอออยากกินกงใดก็ได้
ตาแดงออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
มาตาแดง
คนแรกเลย
ตาแดงชวนแล้วลงมาด้วย
มันอยากออกสตูแล้วว่ามันตื่นคน
เนาะตื่นตะเฮาเลย
ออกมาเร็วทุกคน
มาน้องขาวน้องขาวก็จะออกเหมือนกัน
ไปหาอาหารเรามาวาง
เออมันจะโมเมนต์ขี่เลย
อาหารเม็ดด้วยแจม
ตาแดง
โอ้ตัวนั้นเรียนเร็วขนาดตัวขาวตัวนั้น เร็วบ้านกระต่ายคือว่าบ้านเราแต่กระต่ายพันมันบ่เร็วมันรีบๆ
แม่ อาหารให้มันก่อนนะ
ฮะ
รีบขึ้น
เออรีบๆอยู่เมื่อกี้
แน่หมดท่านเหรอ
พี่จูนเอาไป
เออเซิร์กันเลยนี่
เอ้ยจะได้เอา <laughs> จะได้ลูกแล้วกระต่ายแดง
ไม่อยาก
มาตื่นคนเลยเนาะฮะ
อะ
มาตื่นคนเลยนี่
ว้า
กูเดี๋ยวไปหาขวด
เอ๊ะ
นี่ตัวนี้ก็ได้แล้วนี่
เห็นแล้ว
โอ้ยเท่านี้โอ้ย